อยู่ได้เพราะชาวบ้านอุถัมามบำรุงอยู่แต่ถ้าเราไม่ช่วยสังคมไม่ช่วยชาวบ้านแล้วใครจะมาช่วยตอกิจอันหนึ่งของพระก็คือสาธารณสงเคราะห์คนจะศึกษาธรรมะได้ปฏิบัติธรรมได้เขาต้องพ้นจากความลําบากก่อนคนได้ยังหิวอย,อยู่เขาไม่มีเวลาที่มาศึกษาธรรมะหรอกโครงการต่างๆของวัดพระมาธาตุวรมมาวิยน เรื่องของการศึกษานี้เอาใจใส่สนใจนละให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นเป็นเรื่องที่ทำคนให้เป็นคนทำมนุษย์ให้เป็นมนุษย์เราก็ใช้โอกาสการกุศลของวัไดไปช่วยคนดีด้วยโอกาสเพราะโดยมากก็ที่จัดโครงการก็มีโครงการบวชสามเณรเรียวกว่าบ,บวชเรียนวัดพระหมหาธาตุรับผิดชอบหมดตลอดถึงว่าเรื่องการเป็นอยู่ไปตลอดการเรียนการศึกษาประการต่อมาก็เด็กที่เป็นคาววส ก็เรียกว่ารับผิดชอบอยู่ในหลายเรื่องหลายประการด้วยกัน,น,นล้วนแต่ว่าคนด้อยโอกาสไม่ค่อยมีสะตุ้งกระตางพอท,ที่จะจับใจ่ายใช้สอยให้ตัวเองตรงตัวเองให้เรียนจบได้วัดก็เห็นว่าต้องช่วยให้คนเหล่านี้มีโอกาสได้รับการศึกษาเล่าเรียนครั้งแรกก็คือตั้งโรงเรียนพระหมหาธาตุมูลนิธิมัธยมแล้วก็ตั้งสำนักเรียนนักธรรมบาลีขึ้น ท่านก็เลยขอมาอยู่ช่วยบริหารถึงท่านก็ช่วยทั้งเรื่องของนักธรรมบาลีทั้งเรื่องของปริยัติสามัญท่านก็ช่วยมาตลอดโรงเรียนพระมหาธาตุมูลนิธิมัธยมเป็นโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาทุกอย่างนอกจากวิชาความรูม้ที่เราให้เด็กแล้วเราก็จะเน้นเรื่องคุณธรรมจริยธรรมและก็ศีลธรรมในระดับอนุบาลระดับปถม จะได้รับอาหารกลางวันฟรีนมฟรีแล้วก็อาหารว่างฟรีนะคะทุกปีการศึกษาทางโรงเรียนก็จะมีการแจกทุนนักเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลระดับประถมและระดับมัธยมการพัฒนาอะไรก็ตามต้องเริ่มต้นพัฒนาที่คนการพัฒนาคนต้องเริ่มต้นจากการให้การศึกษาให้การศึกษาในให้การอบรมตั้งวิชาความรู้ในเรื่องวิชาชีพ แด้สาคัญที่สุดคือวิชาชีวิตก็คือเรื่องของการฝึกฝนอบรมจิตใจของตนอันถ้าเราให้การศึกษาในวิชาชีพวิชาองโลกอย่างเดียวนี่มันเหมือนกับมีตาข้างเดียวเพราะการศึกษาจึงถือเป็นหัวใจของการพัฒนาพระอาจารย์3รูปนะคะที่สอนอยู่ที่โรงเรยียนเราตอนนี้เป็นอาจารย์ผู้สอนวิชาพระพุทธศาสนานะคะทั้งระดับประถมและมัธยมซึ่ง3ารูปนี้นะบัดนี้ตอนนี้นะคะท่านก็เป็นรองเจ้า,าวาดวัดพระมหาธาตุวพลมหาวิหาร การสืบทอดพระศาสนาคนที่จะสืบทอดได้ต้องเป็นบุคลากร,กรที่มีคุณภาพเพราะงการรักษาพระศาสนาก็คือการทําคุณภาพของพระของเนรพระต้องมีการศึกษาทาังโลกด้วยทำไมศึกษาทาังโลกไปด้วยเราก็รู้ไม่เท่าทันคนอื่นในขณะเดียวกันทางธรรมเราก็ต้องศึกษาพระธรรมวินัยพระไตรปิฎกซึ่งเราก็ต้องศึกษาเรียนเพื่อที่จะสื่อสารกับคนรุ่นใหม่ได้โรงเรียนรพระปริยติธรรมสายสามัญที่ให้พระเนรเรียนก็ไปใช้ที่วัดพระนครวัดพระมาธาตุไปชื่อไว้ส่วนหนึ่ง ก่สร้างอาคารเรียนขึ้นส่วนวิทยาเขตตอนนี้ก็หมายความว่าขยับขับเคลื่อนมาอยู่ในระดับที่ว่าจะได้แล้วทางรัฐบาลก็ให้ก็ประมาณมาก่อสร้างก็เป็นอาคารที่จะเปิดเรียนปีการศึกษาใหม่เนียที่แห่งน,นี้ก็เป็นสถานที่เรียนแห่งใหม่ก็จะเปิดดำเนินการประมาณช่วงพฤษภาข,ของปี64นี้ นะครับผมก็มีความพร้อมมากแต่กว่าจะมาถึงที่นี่นะครับมันก็หลายปัจจัยนะครับที่ต้องเจออุปสรรคแต่ด้วยบาร,รมีของปฏิปักคุณท่านนะครับท่านก็ให้การช่วยเหลือและก็ติดต่อประสานนานจนเราได้อาคารมา1หลังพุประมาณ80ล้านนะครับแล้วก็สร้างเปนดุทยานของการเรียน,นรู้ที่นี่นะครับผม วิปธภัณฑ์ก็เกิดขึ้นจากความคิดของท่านหลวงปู่แบนเนี่ยท่านว่าวัดประมาทาลินนาจะเป็นที่เก็บของโบราณโบราณโก่แก่ในบ้านใน,นเมืองเนี่ยใหญ่อของเรานี้มันหายไปหมดสามารถที่จะมาดูแลมาเลยแล้วนี่ก็ได้รู้ที่มาที่ไปในประโยชน์จากการที่เข้ามาชมขณะนั้นมันมีของเก่าอยู่เยอะซึ่งคนนครศรีธรรมราชหรือคนทางใต้นี่ยเขามีค่านิยมว่าถ้ามีของดี ก่อนที่จะเสียชีวิตจะสั่งลูกหลานไว้ว่าเอาไวบูชาพระบรมธาตุจึงเป็นเหตุให้ของดีๆของเก่าๆมาอยู่ที่วัดประมาธาทเยอะการที่เราเรียนวิชาสังคมนะคะมันจะมีช่วงของการทํากิจกรรมเรียกว่าลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นํานักเรียนไปที่พิพิธภัณฑ์ เราก็จะบรรยายให้เด็กทราบว่าเนี่ยเป็นสมบัติของตั้งแต่สมัยอยุธยาสมัยธนบุรีแล้วก็ปัจจุบันนี่เป็นสมบัติของบรรพบุรุษเราทั้งนั้นเลยขึ้นชืนน่อคําว่าโบราณน,นักสถานโบราณก็คือประวัติความเก่าแก่เป็นมาสถานก็คือสถานที่แห่งนั้นทุกอย่างย่อมมีประวัติมีความสําคัญสําหรับคนรุ่นใหม่มากที่ควรจะเรียนถึงแม้ว่าคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันนี้โลกโซเชียลมันเยอะแต่ในฐานะที่เป็นคนรุ่นเก่าควรอน,อนุรักษ์ไว้นะครับ พิพิธภัณฑ์มันสร้างให้คนได้รู้ประวัติความเป็นมาแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวด้วยคนนครก็รักมีความศรัทธามีความภูมิใจว่านครมีพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานคนทุกคนพยายามทําหรือแม้กระทั่งท่านเจ้าคุณอาจารย์อยากให้ทําอย่างนี้ท,ทุกทที่ทุกๆโบราณสถานนี่คือสิ่งที่จะบ่งบอกถึงบรรพบุรุษที่อยากจะให้นักเรียนนักศึกษารุ่นใหม่ได้เข้าใจบทบาทวัฒนธรรมรากเหง้าของคนไทยของเรา อย่างพระธรรมเราไม่คิดถึงเงินเดือนไม่คิดถึงค่าตอบแทนไม่คิดถึงอะไรอยู่ได้เพราะชาวบ้านอุปถัมภ์บำรุงอยู่แต่ถ้าเราไม่ช่วยสังคมไม่ช่วยชาวบ้านแล้วใครจะมาช่วยต่อกิจอันหนึ่งของพระก็คือสาธารณสมครา์พระพุทธเจ้าประกาศพระาศาสนาโลกานุก,กัรรมปายะให้ไปสมเคราะห์ชาวโลกคนจะศึกษาธรรมะได้ปฏิบัติธรรมได้เขาต้องพ้นจากความลําบากอ่อนคนได้อย่างหิวอยู่ ขาไม่มีเวลาที่มาศึกษาธรรมะหรอกถ้าเราไม่มีวัดเราไม่มีสถานที่เราไปทํากิจกรรมเราไม่มีสถานที่ให้เด็กไปรู้ถึงศีลธรรมจริยธรรมมันก็ไปไม่ได้วัดกับโรงเรียนมันต้องคู่กันนอกจากวิชาความร,รู้แล้วก็จะได้คุณธรรมจริยธรรมและศีลธรรมด้วย่ะ สำคัญที่สุดที่สังคมได้ก็คือว่าได้บุคคลที่มีคุณภาพคนที่จบการศึกษาออกไปจากคณะสงฆ์ได้ศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรมถ้าได้รับการอบรมกลมเกลาทั้งทางโลกทางธรรมไปนี้จะเป็นเครื่องมือหรือเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพเป็นผู้ชี้นาสังคมช่วยเหลือรับใช้สังคมนั่นคือเป็นผลผลิตของพระพุทธศาสนาเราถือว่าได้ทาหน้าที่สร้างคนให้กับประเทศสร้างทรัพยากรมนุษย์ให้กับสังคมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ท่านเียาคุณนี่ท่านเป็นคนที่มีความรู้ ชอบศึกษาแล้วก็พัฒนาแล้วก็ให้ความสําคัญเรื่องการศึกษานท่านสนับสนุนมากแล้วจะแจกทุนเกือบทุกปีแล้วก็พัฒนาไม่ว่าเป็นวัตถุหรือเกี่ยวกับเรื่องบุคคลท่านเอาจะใช้ เวลาเรามีการจัดการประชุมนะคะท่านมาเป็นองค์ประธานท่านก็จะให้ข้อคิดว่าในการทํางานนี้ให้เรามีความซื่อสัตย์มีความรักนักเรียนให้ความรู้นักเรียนเหมือนกับเรารักลูกหลานเราเองสร้างโรงเรียนของเรานี้ให้มีความเจริญมีก้าวหน้าให้มากที่สุดการปรับัติตนของท่านนะครับผมเป็นแบบอย่างที่ดีมากเป็นพระอาจารย์อาจจะไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์โด่งดังมากมายนะครับแต่การปฏิบัติตนน่าเชื่อถือมากเป็นอย่างยิ่งครับผมอย่างที่ทานพู่มีเพื่อให้ได้เพื่อแจกแบกเพื่อสบายตายเพื่ออยู่ก็คือมีอะไรมาก็คือเพื่อให้ เพื่อสงเคราะห์เพื่อช่วยเหลือไม่ใช่เอามาเพื่อสังคมสิ่งสําคัญก็คือว่าในการทํางานนี่บางครั้งอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรท่านพร้อมที่จะคอยเป็น,เป,น,เ,ปน,เ,ปนเป็นแบค็คอยช่วยเหลืออยู่ข้างัก็ถือว่าเป็นภาวะข,ของความเป็นผู้นําที่รู้จักบริหารจัดการสมัยโน้นเนี่ยเราจะไปเรียนจะไปศึกษาจะเรียนทางโลกนี่ก็คงไม่เคยมีโอกาสถ้าเราเปิดที่วัดพระมหาธาตุเนี่ยมันน่าจะเปิดได้อยากจะมีโอกาสให้เขาเปิดที่ให้เขาเรียนเปิดที่ให้เขามี ที่ไปที่ทำที่ศึกษาทำให้บ้านเมืองมีผู้รู้มีนักปรัช์มีนักการศาสนาได้ก็ไม่ไม่ใช,ไใช่ไม่ใช่น้อยพระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์กับพื้นที่ต้นแบบการสร้างสังคมสุขภาวะ